เหตุการณ์เรื่องการจับกลุ่มม็อบศาลพิพากษาจับกลุ่มม็อบ9แกนนำของเจียนอันเหมินเนี่ย ก็คงจะเป็นอีกบทเรียนและเป็นตัวแบบให้เห็นนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็แกนนำในประเทศไทยเนี่ยก็พยายามยกย่องนะครับแกนนำที่อยู่ในฮ่องกงนะฮะอย่าง ทางเพนกวินเนี่ยก็เคยไปถ่ายรูป นะครับโจชัววองซึ่งเป็นแกนนำล่มเหลืองนะครับที่เกิดขึ้นในฮ่องกงที่ผ่านมาศาลฮ่องกงพิพากษาในคดีแรกโจชัววอง7คุกจำคุกไป7ปี นะครับหลังจากนี้ก็ปรากฏว่าทยอยมีการจับคุกเจ้าพ่อสื่อนะครับที่เป็นผู้ให้การสนับสนุนหรือผู้บงการตอนนี้ก็ติดคุกติดตารางถ้าไม่ติดคุกติดตารางก็ต้องหลบหนีออกนอกประเทศ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศมีทั้งสถานการณ์เรื่องของโควิด -19 เรื่องตะวันในตะวันออกกลางและฝั่งสหภาพยุโรปนะครับรวมทั้งแปลกๆเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นในประเทศจีน มาเริ่มต้นสตาร์ทเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันยังคงคงที่ นะครับทองคำก็ฟื้นเหนือ 1,800 นะครับดอลลาร์สหรัฐหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดลบกังวลปรับขึ้นภาษีนิติบุคคล ราคาน้ำมันสูงตัวเมื่อวันอังคารที่ 14 กันยายนที่ผ่านมาคาดพายุโซนร้อน นิโคลัสก่อความเสียหายแก่โครงสร้างพื้นฐานทางพลังงานของสหรัฐอเมริกาน้อยกว่าเฮอริเคนไอดาถล่มเมื่อช่วงต้นเดือนส่วนวอลล์สตรีทปิดลบนะครับด้านความเป็นไปได้ของการปรับขึ้นภาษีนิติบุคคล และทองคำนะครับ ฟื้นตัวเหนือ 1,800 ดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเหตุการณ์ช็อกนะครับอัยการตั้งข้อหา นายกของเฮตินะครับและห้ามออกนอกประเทศต้องสงสัยเกี่ยวข้องกับการลอบสังหารประธานาธิบดี หัวหน้าอัยการเฮติร้องขอผู้พิพากษาที่ดูแลการสืบสวนอัยการ ลอบสังหารประธานาธิบดี โจ เวเนลมอยนะครับตั้งข้อหา นายกรัฐมนตรีอาเรียเออรีนะครับในฐานะผู้ต้องสงสัยและสั่งการให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองห้ามเข้าออกประเทศ นะครับอัยการ เบฟอร์ดนะครับโคลด ส่งหนังสือถึงผู้พิพากษาแกรี่โอรีเดียนนะครับได้มีเนื้อหาบันทึกไว้ในโทรศัพท์นะครับพบอองรีติดต่อกับผู้ต้องสงสัยคนสำคัญในคดีลอบสังหารมอย2ครั้ง ในค่ำคืนของการเกิดเหตุลอบสังหารเมื่อ 7 กรกฎาคมนะครับผู้ต้องสงสัย ดังกล่าวซึ่งเป็นอดีตเจ้าที่กระทรวงยุติธรรมและอองรีเคยออกมาปกป้องอย่างเปิดเผยว่าเวลานี้ยังคงหลบหนีอยู่ นะครับนายกรัฐมนตรีรายนี้ได้มีการแถลงว่าขุมกำลังหลักของการเมืองเฮติบรรลุข้อตกลงในการจัดตั้งรัฐบาลเปลี่ยนฝ่ายจนกว่าจะมีการจัดศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีจัดทำประชามติว่าจะรับร่างรัฐธรรมนูญหรือไม่ในต้นปีหน้านอกจากนี้แล้วยังมีข้อตกลงในการตั้งรัฐบาล ภายใต้การนำของอองรี อีกด้วยฮะก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เฮติในขณะที่วลาดาเมียร์ปูตินนะครับแห่งรัสเซียกักตัวหลังจากคนใกล้ชิดติดเชื้อโควิด -19 หลายรายฉวยโอกาสโปรโมทวัคซีนสปุตนิกวี ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินนะครับแห่งรัสเซียนะครับเชื่อว่าสปุตนิกวีเป็นวัคซีนของรัสเซียที่ผลิตขึ้นเองช่วยป้องกันจากโควิด -19 ในขณะที่เริ่มกักโรคตนเองนะครับ หลังคณะติดตามหลายคนในนั้นรวมถึงคนใกล้ชิดถูกตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ ปูตินระบุว่าเหตุการณ์เหล่านี้นะครับเป็นการทดลองตามธรรมชาตินะครับเนื่องจากในเวลาเดียวกันรัสเซียต้องเผชิญกับปัญหาประชาชนขาดเคลือบแคลงไม่ไว้ใจวัคซีนท่ามกลางอัตราการติดเชื้อโควิด -19 ในรัสเซียนั้นปรากฏว่าพุ่งสูงขึ้นเลยทีเดียว การละเมิดสิทธิเสรีภาพนะครับกลุ่มครูเดินประท้วงนะครับในนิวยอร์กต้านการบังคับฉีดวัคซีนโควิด -19 ด่า ขณะครูนะกลุ่มหนึ่งได้เดินขบวนประท้วงข้ามสะพานบรุกลินประท้วงการต่อต้านคำสั่ง บังคับฉีดวัคซีนโควิด -19 ในนิวยอร์กซิตี้ บางคนตะโกนด่าประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย นะครับ โจไบเดนนะถูกคำนำหน้าด้วยอวัยวะเพศนะครับ พวกผู้ต่อต้านตะโกนนะครับเดินขบวนข้ามสะพานบรุกลินอ้างอิงจากคลิปวิดีโอบน Twitter เมื่อวันจันทร์ที่ 13 กันยายนที่ผ่านมาเหตุการณ์สยองฮะจระเข้กินคนฮะเกิดขึ้นเพื่อปรากฏว่า มีคุณปู่วัย 71 ปีได้หายไปปรากฏว่ามีการผ่าท้องพบชิ้นส่วนมนุษย์นะครับ ซึ่งคาดว่าเป็นคุณปู่ที่หายไปจากพายุเฮอริเคนนะครับ จระเข้น้ำหนักราวประมาณ 128 กิโลกรัมซึ่งเชื่อว่าเป็นผู้กล้าชีวิตชาวลุยเซียนาวัย 71 ปีท่ามกลางอุทกภัยนะครับจากอิทธิพลของเฮอริเคนเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนถูกตามล่าแล้วเจอตัวแล้วหลังจากทำการผ่าท้องพบเศษมนุษย์อยู่ในท้องของมันจากการเปิดเผยของนายอำเภอเซนต์เทมานีเคาน์ตี้นะครับซึ่งปรากฏว่าต่อมาเนี่ยนะครับทางนายพรานนะครับซึ่งได้รับใบอนุญาตก็ทำการค้นหาและวางกับดักและสามารถทำการจับกลุ่มตัวได้นะครับโฆษกของสำนักงานนายอำเภอระบุว่า จระเข้ในพื้นที่ไม่มีตัวใหญ่ขนาดนี้โดยส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่แล้วจะมีขนาดความกว้างประมาณ7ฟุตหรือประมาณ8ฟุตหรือประมาณ2ถึง 2.28 เมตรหรือ 2.4 เมตรและน้อยครั้งจะมีการพบจระเข้ที่มีน้ำหนักตัวเกิน 3,000 ปอนด์นะครับราว136 กิโลกรัมซึ่งน้อยมากในขณะที่โควิด -19 มีผู้ติดเชื้อ นะครับโควิด -19 ใกล้จุดพีค ค่าเฉลี่ยติดเชื้อราวประมาณ 1.7 แสนคนเลยนี้แล้วนะครับทำใจไวรัสอยู่ต่อไปอีกหลายปี การแพร่ระบาดหลายละลอกนะครับล่าสุดใน โควิด -19 ในสหรัฐอเมริกาซึ่งขับเคลื่อน โดยหลายสายพันธุ์เป็นตัวกลายพันธุ์อาจจะถึงจุดสูงสุดเร็วๆนี้แต่ผู้เตือนเชี่ยวชาญเตือนว่าอย่าชะล่าใจ นะครับและคาดว่าไวรัสโควิด -19 จะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันนะครับไปอีกหลายปีข้างหน้าค่าเฉลี่ย 7 วันฮะซึ่งเป็นยอดสูงสุดของสหรัฐอเมริกา อยู่ที่ 172,000 รายสูงสุดในระลอกการแพร่ระบาดในปัจจุบัน อย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าอัตราการระบาดกำลังชะลอตัวและเคสผู้ติดเชื้อมุ่งสู่ทิศทางที่ลดลงไปเกือบทุกรัฐของสหรัฐอเมริกา สำนักข่าว AFP รายงานโดยอ้างข้อมูลโดยรวมนะครับที่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่เกาหลีเหนือนะครับยิงขีปนาวุธลงทะเลอีก2ลูกเพื่อทำการทดสอบขีปนาวุธร่อนพิสัย ไกลประสบความสำเร็จนะครับเกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธทิ้งตัว2ลูกลงทะเล นอกชายฝั่งตะวันออกหลังจากที่เพิ่งประสบความสำเร็จในการทดสอบ ยิงขีปนาวุธร่อนพิสัยไกลเมื่อไม่กี่วันก่อน นะครับในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนและแก้เกอร์ หลังสื่อแฉถูกสีจิ้นผิงปฏิเสธจัด summit ด้วย ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกานะครับออกมาชี้แจง สื่อรายงานว่าตนกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับปฏิเสธข้อเสนอพบปะตัวต่อตัวโดยชี้ว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงคำตอบของไบเดนมีขึ้นหลังจากที่หนังสือพิมพ์ Financial Times นะครับอ้างแหล่งข่าวคนหนึ่งยืนยันว่าหลังจากการพูดคุยทางโทรศัพท์ นาน 90 นาทีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสีไม่ตอบรับข้อเสนอประชุมซัมมิตกับประธานาธิบดีโจไบเดน และเงื่อนไขที่วอชิงตันลดท่าทีก้าวร้าวกับจีนลงเสียก่อน ไบเดนบอกว่าไม่จริง นะครับ หลังถูกสื่อมวลชนยิงคำถามผิดหวังหรือไม่ที่สีไม่ยอมเจอหน้า นะครับที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของทำเนียบขาวได้ออกคำแถลงก่อนหน้านี้ว่ารายงานดังกล่าวไม่ได้มีข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับบทสนทนาระหว่างนะครับผู้นำทั้งสองฝ่ายทางโทรศัพท์ ในขณะที่ศาลฮ่องกง ปรากฏว่าสั่งจำคุกแกนนำจุดเทียนลำลึกเชียนอันเหมินนะครับ แกนนำสนับสนุนนะครับประชาธิปไตย9คนนะครับของฮ่องกงถูกศาลฮ่องกงพิพากษาจำคุกเป็นเวลา6 ถึง 12 เดือน นะครับฐานเข้าร่วมกิจกรรมจุดเทียนลำลึกถึงเหตุการณ์นองเลือดที่จัตุรัสเทียนอันเหมินเมื่อปีที่แล้ว นะครับขณะที่อีก3คนถูกตัดสินจำคุกโดยรอลงอาญาด้วยการจัดชุมนุมผิดกฎหมาย นะครับและชักชวนผู้อื่นเข้าร่วมชุมนุมนะครับอันเบิร์ตโฮอดีตประธานกลุ่ม พันธมิตรฮ่องกงถูกศาลจำคุกฐานยุยงปลุกปั่นเป็นเวลา10เดือนและอีก6เดือนฐานเข้าร่วมกิจกรรมจุดเทียนลำลึกเชียนอันเหมินโดยใน ให้นับเวลาลงโทษพร้อมกับโทษจำคุกอีก18เดือนที่โฮได้รับในคดีนี้นะครับคดีที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุม ลำลึกนะครับเมื่อปีที่แล้วมีนักเคลื่อนไหวถูกดำเนินคดีไปทั้งหมด26คน นะครับโดยนอกจาก12คนถูกศาลตัดสินลงโทษแล้วยังมีนาธานหลอ ซันนี่เฉิงนะครับซึ่งหลบหนีออกจากฮ่องกงไป ตั้งแต่ตอนที่ศาลออกหมายเรียกเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วขณะที่โจชูหว่องนะครับเลสเตอร์ชุมแล้วก็ทิฟฟานี่หยวน แล้วก็เจเนสเหลียงถูกศาลจำคุกไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา สำหรับอีก8คนยังปฏิเสธที่จะรับสารภาพศาลได้ไต่สวนความผิดในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วชาวฮ่องกงหลายพันคนฝ่าฝืนคำสั่งนะครับออกมาชุมนุมประท้วงลำลึก นะครับโดยสงบที่สวนสาธารณะวิกตอเรียพาร์คนะครับกระแสความไม่พอใจในการบริหารจัดการฮ่องกงของจีนแผ่นดินใหญ่ทำให้กิจกรรมนี้ผู้ร่วม เพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็มีการเรียกร้องให้ต่างชาติเข้ามาทำการปกครองฮ่องกง นะครับโดยเฉพาะอังกฤษและสหรัฐอเมริกาหลังจากที่อังกฤษคืนเกาะฮ่องกงกับจีนไป ในขณะที่เกวินมิวซอมนะกลายเป็นผู้ว่ารัฐคนที่2ในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา รอดจากการถูกปลดหลังจากมีสิทธิโหวตโนล้นหลาม สำนักข่าว AP กับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าเกวินนิวซอมนะครับลอยลำสื่อสหรัฐอเมริกานะครับต่างชี้ ให้ชนะโหวตเลือกตั้งถอดถอนแบบทิ้ง ห่างหลังประชาชนชาว แคลิฟอร์เนียนะครับเมื่อนับคะแนนแล้ว2ใน3บัตรเลือกตั้งทั้งหมดนะครับตอกฝาโลงคู่แข่งจัดรายการวิทยุ ชื่อดังผิวสีรีพับลิกันเรลลี่ เดลเดอร์นะครับซึ่งมีการแข่งขันกันอีกเหตุการณ์ที่น่าสนใจฮะชาวฮ่องกงทึ่ง ครูจีนนะครับดักโซยนะครับอาหารเหลือของนักเรียนนะครับปลูกฝังเยาวชนอย่าทิ้งขว้าง นะครับกลายเป็นกระแสไวรัลในจีน ปรากฏว่าชาวเน็ตแห่ แชร์คลิปครูใหญ่โรงเรียนแห่งหนึ่งดักกินอาหารเหลือของนักเรียนในโรงเรียนเพื่อ สอนเยาวชนนะครับของชาติว่าไม่ควรทิ้งขว้างอาหาร นะครับหวังหยงสินครูใหญ่ของโรงเรียนมัธยมเอกชนในเขตฉีหยางมณฑล หูหนันนะครับจุดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกสังคมออนไลน์จีนว่าระหว่างการทำให้เห็นเป็นตัวอย่างเรื่องของสุขอนามัยอะไรสำคัญกว่ากัน คลิปดังกล่าวเห็นว่าหวังกำลังยืนดัก นะอยู่ใกล้ๆถังขยะโรงเรียนเมื่อนักเรียนคนหนึ่งเดินมา ถือจานยังมีอาหารเหลือมาทิ้งเขาก็เรียกให้หยุดแล้วก็เอาอาหารเหล่านั้นมากินจนเกลี้ยง เด็กนักเรียนบางคนก็ปรากฏว่าได้แต่ยิ้มเขินๆขณะที่บางคนถูกครู ใหญ่เรียกหันไปทานอาหารที่เหลือของตนเองให้หมด รัฐบาลจีนเริ่มให้ความสำคัญเกี่ยวกับลดปริมาณอาหารนะครับ โดยในเดือนเมษายนที่ผ่านมาทำการออกกฎหมายที่กำหนด ปรับนะครับสำหรับร้านอาหารและลูกค้าที่ทิ้งเศษอาหารเยอะจนเกินไปนอกจากนี้ยังห้ามไม่ให้มีการไลฟ์สดกินอาหารโชว์ ในปริมาณมากๆด้วยนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศจีน ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าสหรัฐอเมริกามีความพยายามที่จะหารือกับจีนหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีการส่งทูตไปทำการเจรจากับจีนในระลอกหนึ่งแล้วการเจรจา ครั้งนี้ เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่สหรัฐอเมริกาพยายามทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามทางอาวุธ การกีดกันทางการค้าเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแต่สหรัฐอเมริกากับจีนก็ไม่สามารถตกลงกันได้จีนก็ไม่ยอมนะครับจึงเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ยอมเจรจาแล้วก็ไม่ยอมประชุมซัมมิตเจอหน้ากันระหว่างตัวต่อตัวระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดน กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับตั้งแต่ โจไบเดนเข้ามาดำรงตำแหน่งจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการพบเจออย่างเป็นทางการกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเลยแต่อย่างไรก็ตาม โจไบเดนก็ปฏิเสธว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นก็ไม่เป็นความจริง ในขณะที่เกาหลีเหนือยังคงแสดงแสงยานุภาพในการยิงขีปนาวุธร่อนพิสัยไกลนะครับหลังจากที่สหรัฐอเมริกาอังกฤษนะครับเข้าทำการซ้อมรบในทะเลจีนใต้นะครับซึ่งเป็นเขตของเอเชียไม่ได้อยู่ฝั่งสหภาพยุโรปแต่อย่างใดแต่อ้างว่าเป็นน่านน้ำสากลในการซ้อมรบเหตุการณ์ในสหรัฐอเมริกาน่าสนใจนะครับปรากฏว่าพายุเฮอริเคนกำลังถล่มในสหรัฐอเมริกาแต่ปรากฏว่าก็เหตุการณ์ที่ตามมาก็สัตว์ป่า นะครับอย่างจระเข้ก็มีการกินคนด้วยเหมือนหนังเลยทีเดียวนะครับ เหตุการณ์ในเฮตินะฮะในเชิงงานสังเคราะห์น่าสนใจฮะก็กำลังมีการแย่งชิงอำนาจกันนะครับแล้วก็ในรัสเซีย นะครับก็มีคนใกล้ชิดในประธานาธิบดีปูตินก็ติดเชื้อโควิด -19 ในเชิงงานสังเคราะห์เราจะเห็นว่าถ้าดูเหตุการณ์ทั่วโลกเนี่ยภัยธรรมชาติก็มีภัยการเมืองก็มาการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากจากโควิด -19 และคนมีชื่อเสียงกำลังเกิดขึ้นในช่วงนี้รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างน้อยที่เฮติกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง นะครับมีการรัฐประหารเกิดขึ้นนะครับจะมีการเลือกตั้งใหม่ในแคนาดานะครับในญี่ปุ่นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรี สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับการเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นกระแสที่เกิดขึ้นทั่วโลกสังเกตให้ดีในประเทศไทย นะครับก็ปรากฏว่าเกิดภัยธรรมชาติเกิดขึ้นในหลายจังหวัดเลยทีเดียวเหตุการณ์เรื่องการจับกลุ่มม็อบศาลพิพากษาจับกลุ่มม็อบ9แกนนำของเจียนอันเหมินเนี่ย ก็คงจะเป็นอีกบทเรียนและเป็นตัวแบบให้เห็นนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็แกนนำในประเทศไทยเนี่ยก็พยายามยกย่องนะครับแกนนำที่อยู่ในฮ่องกงนะฮะอย่าง ทางเพนกวินเนี่ยก็เคยไปถ่ายรูป นะครับโจชัววงซึ่งเป็นแกนนำล่มเหลืองนะครับที่เกิดขึ้นในฮ่องกงที่ผ่านมาศาลฮ่องกงพิพากษาในคดีแรกโจชัววง7คุกจำคุกไป7ปี นะครับหลังจากนี้ก็ปรากฏว่าทยอยมีการจับคุกเจ้าพ่อสื่อนะครับที่เป็นผู้ให้การสนับสนุนหรือผู้บงการตอนนี้ก็ติดคุกติดตารางถ้าไม่ติดคุกติดตารางก็ต้องหลบหนีออกนอกประเทศ ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะครับสงครามที่สหรัฐกำลังทำไม่ว่าจะเป็นสงคราม ไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธรวมทั้งการชุมนุมในฮ่องกงนะครับสหรัฐกับฝั่งสหภาพยุโรปอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกร้อง ข้อเรียกร้องนั้นเกิดความพ่ายแพ้แล้วก็ต้องพาคนหลบหนีไปอยู่ในประเทศของตนเองไม่ว่าจะเป็นอังกฤษหรือสหรัฐอเมริกาเหตุการณ์ในอัฟกานิสถานเช่นกันสหรัฐอเมริกาก็ต้องมีการอพยพคนนะครับที่ตนเองให้การสนับสนุนนั้นกลับเข้าประเทศของตัวเองอย่างเต็มรูปแบบเลยนะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในฝั่งสหภาพยุโรปกำลังเขาเรียกเสียมวยเสียท่านะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองกำลังเสียเปรียบนะครับทำให้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงไม่ทำการเจรจาในช่วงระหว่างนี้ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นลดแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทอง หรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดี เป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลาย ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆ ชาติไทยเราต้องแหนหวง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าหน่ายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณีประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน อย่าได้คิดบ่อนทำลาย ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆ ชาติไทยเราต้องแหกหัว เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าได้มี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน